สวัสดีครับ ขอนำเสนอโปรแกรมการจัดการฝึกอบรม ในรูปแบบ สาม step ชุดที่ สี่ ครับ การจัดการฝึกอบรมนั้นต้องการให้ผู้เรียนสร้างผลลัพธ์ที่นำไปเสนอให้กับ ผู้บริหารได้ทราบว่า หลังจากเรียนรู้แล้วมีโปรแกรมอะไรบ้าง หรือมีแนวทางอะไรบ้าง หรือมีผลลัพธ์อะไรบ้างที่สามารถสร้างเป็นโครงการได้ เราเรียกว่าเป็น Project Assignment งั้นกลุ่มผู้เรียนที่ได้รับ Project Assignment เข้ามาเรียนรู้ ก็จะเหมาะกับโปรแกรม สาม step ในชุดที่ สี่ นี้ เพราะว่า Assignment ที่ได้รับเข้ามา ก็จะนำเข้าสู่บทเรียนที่เป็นเรียกว่า Self Learning ครับ เป็นการเรียนรู้พื้นฐานของหลักสูตรนั้นๆ เบื้องต้นซึ่งยังไม่ลงรายละเอียดมากนัก ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะ สร้าง แนว หรือไอเดียหรือกรอบของโครงการต่างๆ ได้ระดับหนึ่งครับ ว่าโครงการควรมีลักษณะไหน หรือจะเอาความรู้นี้ไปใช้กับโครงการที่ตัวเองได้รับมอบหมาย หรือที่ตัวเองกำลังจะคิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำโครงการคร่าวๆนี่แหละครับ เข้าสู่บทเรียนซึ่งเป็น Classroom ครับ จะเป็นลักษณะของ In-house หรือ Virtual Classroom ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง พอเข้าไปสู่เนื้อหาของ Classroom แล้ว <coughs> ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะ สร้างการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือปรับแต่งโครงการของตัวเอง ให้เพิ่มมากขึ้นครับ เนื้อหาต่างๆที่ได้เรียนรู้ เวิร์กช็อปต่างๆ ที่ได้ปฏิบัติ หรือการเรียนรู้ร่วมไปกับเพื่อนนั้น ก็จะทำให้บรรยากาศการเรียนรู้สนุกสนานและก็ได้ความรู้จากเพื่อนเข้ามา ผสมผสานกับโครงการที่ตัวเองตั้งใจจะทำก็จะทำให้โครงการนั้นเริ่มรู้สึกจับต้องได้มากขึ้น หลังจากนั้นก็จะต้องนำโครงการนั้นไป ตกแต่งไปลองปฏิบัติ หรือนำไปขีดเขียนให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีการนำมาเสนอครับ เราเรียกว่าเป็น Project Presentation เป็นอีก session หนึ่งครับที่เติมให้กับผู้เรียนที่มี commitment ว่าจะต้องทำเป็นโปรเจกต์ออกมา นำเสนอให้กับผู้บริหารครับ วิทยากรแล้วก็โค้ชก็จะสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลในช่วงนี้ว่าควรจะต่อเติมอะไรบ้าง ตอน Project Presentation นั้นอาจจะยังไม่ ready ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะได้รับ feedback จากผู้บริหารจากผู้จัดการหรือจากหัวหน้างาน และหรือจากวิทยากรเข้าไป เพื่อปรับให้โครงการของตัวเองนั้น มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ